แต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนโหมดจากสวนะคะมาที่โหมดของการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ผ่านมา
ค่ะ
มันจะมีอยู่ภาพหนึ่งนะพี่จุ๋มคุณผู้ชมคะที่
อืม
นายใหญ่เห็นหรือว่านายหญิง
ค่ะ
<laughs> ไม่แน่ใจนายไหน
<chuckles>
เห็นเข้าอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ
ทุก ทุกนายเห็นเลยค่ะ
อาจจะรู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าเป็นภาพที่สมาชิกพรรคของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปยืนเคียงข้างกับบิ๊กแจ๊สโดยที่พรรคเพื่อไทยก็ประกาศชัดเจนว่า
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนนายชาญพวงเพชร
อา
พูดง่ายๆก็คือ สมาชิกพรรคของเราทำไมไปยืนกับคู่แข่ง
เออ
อย่างนี้เนี่ยมวลชนจะสับสนหรือเปล่าว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยส่งใครสมัครกันแน่ส่งแจ๊สหรือชาญทั้งที่นายกทักษิณเนี่ยอดีตนายกทักษิณเนี่ยก็ไปช่วยงานบวช
เออ ค่ะ
หลานของนายกชาญไปแล้วแต่ทำไมลูกคุณเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยถึงได้ไปยืนเคียงข้างบิ๊กแจ๊สอันนี้ก็เกิดความสงสัยชัดเจนนะคะล่าสุดเนี่ยทำให้ในวันอยู่บำรุงนะคะก็ขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนะคุณผู้ชมหลังมีภาพปรากฏไปให้กำลังใจพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างหรือบิ๊กแจ๊สนะในวันเลือกตั้งเลยนะพี่จุ๋มวันนั้น
อืม อืม ค่ะค่ะ
<laughs> ถามว่ามันก็มีผลต่อคะแนนไหมแอนไม่แน่ใจว่าคุณวันเนี่ยมีเรตติ้งดีมากน้อยแค่ไหนนะคะแนนบวกหรือลบกันแน่ที่จะไปอยู่เคียงข้างคุณแจ๊สแอนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่พอคุณวันอยู่บำรุงไปเนี่ยก็ไปในวันที่เลือกตั้งเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเองก็บอกว่าเห็นภาพนี้แล้วไม่สบายใจเหมือนกันนะคะล่าสุดก็ประกาศลาออกค่ะโดยโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวของวันอยู่บำรุงนะคะตอนนี้สถานะของคุณวันเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็สมัครสสแต่ไม่ได้เพราะว่าเสียพื้นที่ให้ราชนก
อืม ค่ะ อืมค่ะ
เสียพื้นที่ให้ไอราชนกไปนะคะตอนนี้ก็เป็นสมาชิกพรรคคุณวันก็บอกว่าโพสต์อย่างนี้ขอลาออกจากตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี เรียนหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจากกรณีที่มีภาพของผมเนี่ยไปร่วมติดตามผลการนับคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีที่บ้านพักของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาปรากฏตามสื่อต่างๆขณะที่พรรคเพื่อไทยก็สนับสนุนนายชาญพวงเพชรผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกอบจ.ก็เป็นคู่แข่งของพันตำรวจโทคำรณวิทย์ก็ขอชี้แจงว่าตลอดระยะเวลาในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.ผมในฐานะสมาชิกพรรคเพื่อไทยทราบดีถึงมารยาททางการเมือง คุณวันบอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยไปร่วมหาเสียงนะไม่ได้ไปช่วย
ค่ะ
นายคำรณวิทย์หาเสียงเลยแม้แต่วันเดียวเพราะไม่เคยคิดจะทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับพรรคเพื่อไทยและนับตั้งแต่วันแรกที่สมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยก็ได้ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทำงานให้กับพรรคอย่างสุดความสามารถต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพรรคทำหน้าที่สมาชิกพรรคที่ดีมาโดยตลอดก็ย้ำว่าผมและครอบครัวอยู่บำรุงเนี่ยมีความผูกพันกันอย่างแนบแน่นยาวนานกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์สองครอบครัวเปรียบเหมือนญาติเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันมีความรักความจริงใจมาให้กันโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นยามทุกข์หรือว่ายามสุข ไม่ว่าจะเป็นช่วงตกระกำลำบากหรือว่าช่วงที่กลับมามีอำนาจครอบครัวอยู่บำรุงและพลตำรวจโทคำรณวิทย์ก็ให้ความรักความเอื้อเฟื้อไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตามซึ่งเป็นไปตามจารีตประเพณีที่ดีของสังคมไทยทุกคนพึงกระทำการที่ผมเดินทางไปที่บ้านพักของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ในวันดังกล่าวเป็นเพียงไปให้กำลังใจ
อืม
ในฐานะคนที่มีความรักความผูกพันกันมาอย่างยาวนานที่สำคัญการเดินทางไปก็ไปหลังเขาปิดหีบเลือกตั้งแล้ว
ค่ะ
เขาเลือกตั้งกันเสร็จแล้วผมก็ไม่ได้มีส่วนทำให้ผลของคะแนนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดดังนั้นผมจึงขอยืนยันว่าการกระทำของผมไม่ได้เป็นการกระทำที่แสดงออกถึงการต่อต้านหรือเป็นปฏิปักษ์กับพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใดโดยเป็นเพียงการแสดงน้ำใจตามมารยาทที่ดีที่สังคมไทยพึงมีต่อกันแต่ผมก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนมีสำนึกความเป็นไทยตรงนี้เข้าใจกันดีสามารถแยกแยะได้ระหว่างเรื่องการเมืองกับความผูกพันฉันมิตรที่ดีต่อกัน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผมได้รับการประสานจากเลขาธิการพรรคให้เข้าพบกับหัวหน้าพรรคทันทีที่ผมได้รับทราบถึงความไม่สบายใจของนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยต่อกรณีที่มีภาพของผมในวันนั้น เพื่อสร้างความสบายใจให้กับหัวหน้าพรรคและสมาชิกพรรคทุกท่านผมขอแสดงความรับผิดชอบต่อกรณีดังกล่าวด้วยการลาออกจากตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีโดยยื่นหนังสือลาออกอย่างเป็นทางการต่อท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในลำดับต่อไปก็แสดงว่ายังอยู่ในพรรคต่อเพียงแต่ว่า
อืม ค่ะ
อีกตำแหน่งหนึ่งที่เพิ่งจะได้รับมาเป็นตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยก็คือกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีของคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยก็ขอลาออกไป
ค่ะ
นะคะก็ไม่ได้ตัดเยื่อใยกันซะขนาดนั้นนะพี่จุ๋มนะ
อืม ใช่ค่ะก็แค่ลาออกนะคะไม่รับผิดชอบตรงนี้นะ
ค่ะ